แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้ Bike DIY นะครับ ก็ผมจะมานำเสนออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีไขควงแบบนี้นะครับ ไขควงหัวแฉกหรือว่าไขควงที่มันมีหัวดูดแม่เหล็กที่ปลายเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบง่ายๆมันมีสกรูอยู่2ตัว นี่นะ ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ติดใช่ไหมครับ นี่ดูดยังไงก็ไม่ติด อันเนี้ยซื้อในแอปสีส้มนะครับ ก็ราคา 16 บาทนะทุกคน หลักการทำงานของมันก็คือว่ามันมีขั้วบวกกับขั้วลบเห็นไหม แล้วก็มี2 item ก็คือให้เราหมุนเนี่ยนะครับ จะมีร่องอยู่ตรงนี้ ให้เราสอดมาทางด้านนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนกับที่นะครับ แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผมให้ดูอีกครั้งนะ นี่นะ ไม่ใช่มายากลนะครับ อันเนี้ยเขาให้ทำแบบนี้นะครับ ให้สไลด์ไปสไลด์มานะครับ แบบนี้นะครับ นับเลยครับ 20 ครั้ง อันนี้มันเป็นขั้วบวก เรากำลังจะมาสร้างแรงสนามแม่เหล็กขั้วบวกนะครับ กับขั้วลบให้เกิดแรงผลักสนามแม่เหล็กในหัวนี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า 16 บาทนะทุกคน <laughs> แล้วก็ช่วงเนี้ยโทรศัพท์ผมพังนะทุกคน พังมาได้2 อาทิตย์แล้ว ผมก็ไม่มีเครื่องจะตัดต่อคลิป ผมก็เลยเอากล้อง Action Camera มาถ่าย <laughs> อาจจะไม่ชัดมากทุกคนแต่ก็ดูได้นะ โอเค แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลง ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ ถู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 ครับโอเคครับ ก็ลองมาแตะดูคนเฮ้ย ขึ้นมาจริงๆ นี่ ดูดได้ดูดได้ทุกคน แจ๋ววะล่ะ สุดยอด 16 บาทครับทุกคน ลองหาดูก็แล้วกัน 16 บาทนะ เขาเรียกว่าอะไรนะอ้อม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวดูดไขควงเหรอหรือใครจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ รีไลท์นะครับ รีไลท์
เขาเขียนว่าแม่เหล็กบวกไขควง
RL 076 ฮะ
เขาเขียนว่าแม่เหล็กบวกไขควงก็เลยไม่รู้ว่า
หรือใครจะ search หาภาษาไทยนะครับ แม่เหล็กดูดไขควงครับนะแม่เหล็กดูดไขควงเขาเป็นแม่เหล็กอะไรเนี่ยเขาเป็นแม่เหล็ก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามาถูถูถูอย่างเงี้ย สมัยแต่ก่อนเราก็ต้องเอาไปถูกับตูดลำโพงใช่ไหมนี่ นี่ แจ๋วนะเวลาเรา ไปใส่ในที่แคบๆนะครับมันจะเป็นต้องใช้ ตัวดูดไขควงนะครับหรือว่าอีกไอเดียหนึ่งก็คือ แม่เหล็กลำโพงโทรศัพท์หรือว่าแม่เหล็กลำโพงอะไรก็ได้นะครับที่ เราแกะออกมานะครับหรือว่าแม่เหล็กตัวใหญ่ก็ได้เรามาทุบหรือว่าแม่เหล็กจิ๋วก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะหาได้ก็เอามาแนบอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเวลาเราเข้าไปในช่องแคบๆมันจะทำไม่ได้ไง เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เอาอุปกรณ์ DIY ครับมา ลองดูนะครับผม นี่แบบนี้จากไม่ดูด ไหมแจ๋วเลยโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ